สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแคทมี่ channel เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยกู้ภัยฮุกจังหวัด หน่วยกู้ภัยฮุก31จังหวัดยโสธรนะคะ ตอนนี้เป็นรอบที่888แล้วพี่น้องค่ะเฮากำลังจะเดินทางไปรับผู้ติดเชื้อคนไข้โควิด-19 ที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญ101กลับมารักษาตัวที่บ้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปยังกรุงเทพมหานคร โดยรถ3คันด้วยกันนะคะ รถทัวร์1คัน รถทัวร์คันใหญ่คันหนึ่งแล้วก็รถตู้พยาบาลคันหนึ่งรถตู้โดยสารคันหนึ่งพี่น้องคะตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันจากจังหวัดยโสธรนะคะ ปฏิบัติภารกิจซอยสังคมซอยชาติพี่น้อง เงินไม่มีสักบาทจกทุนล้วนๆนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสร้างสรรค์สังคมดีๆนะคะ โอนเงินมาซอยค่าน้ำมันค่ากับข้าวค่าอยู่ค่ากินนะคะ ทีมงานเนาะให้ได้บุญด้วยกันสาธุบุญครั้งนี้นะคะ การซอยเหลือคนที่ใกล้ตาย การซอยเหลือคนที่ผิดหวัง จะได้บุญหลายแต่ได้พี่น้อง อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับแฟนคลับ FC และก็ศิลปินพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ร่วม ซอยค่าน้ำมันค่ากับข้าวค่าอาหารค่านี่ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลคนไข้นำเวลาเราหับคนไข้ขึ้นมาบนรถทัวร์เนี่ยเราจะต้องดูแลแม้กระทั่งเครื่องดื่มอาหารนะคะ เพราะว่าเราจะให้เขาไปซื้อกินเองไม่ได้เลย เขาสิบ่ได้ลงรถเลยพี่น้องเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันคือขึ้นรถแล้วขึ้นรถเลยนะคะ โอเคนะคะบัดนี้เราก็สิขึ้นรถแล้วค่ะของ กะเตรียมบ้านเบิดอยู่หมู่เขาสิออกไปแล้ว นะคะ ก็เตรียมของกันก่อนนะคะนี่ก็มีกระเป๋าใบเดียวค่ะเอาไปหลายบ่ได้พี่น้องมันหนักรถ ส่วนคันนี้ก็รถทัวร์ของเราคันเดิมค่ะ ซึ่งได้ฉีดยาพ่นฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละครั้งที่เรากลับมาจากรับผู้โดยสารนะคะ จากรับผู้ติดเชื้อเราก็จะสกรีนคลีนรถตลอด อันนี้ก็ คือต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของรถทัวร์มากๆเลย คือตอนแรกเราปฏิบัติภารกิจ รอบแรกที่ไปรับผู้ติดเชื้อขึ้นรถทัวร์มา คือเราคลีนรถเสร็จแล้วเรากำลังจะเอาไปคืน <laughs> เขากำลังสิเอารถไปคืนพี่น้องแต่ว่าบัดนี้เจ้าของรถทัวร์เพิ่นก็ใจดีเพิ่นว่าจอดไว้หันก่อนอย่าฟ้าเอามาคืนถ้าได้ไปรับพี่น้องบ้านเฮาอีกว่าซั่นอันนี้ก็ได้ไปรับอีหลีค่ะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อมีเพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับเจ้าของรถทัวร์ด้วยนะคะ นี่ก็เป็น ยานพาหนะประจำพระองค์ขององค์หญิงแคทมี่นะคะ <laughs> รถคู่ใจค่ะอันนี้เป็นรถของเรานะคะ แล้วก็มีหลายคันนะคะก็แบ่งรถไว้ทะเลียนเหตุอยู่ยโสน้ำพี่น้องค่ะนี่น้องตี้ค่ะโซเฟอร์รถทัวร์ค่ะเหยียบนำเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะคะ เพราะว่า โชเฟอร์แบบเหยียบรถทัวร์รถตู้เหยียบเละเท่าไหร่กับบ่ท่านพี่น้องแต่แท้ๆบ่เห็นกันจอดอยู่ข้างทาง นะคะตอนนี้ทีมกำลังเตรียมความพร้อมนะคะกำลังจะขึ้นรถนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางด้านเจ้านายนะคะนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะคะบอสใหญ่แห่งค่ายท็อปไลน์มิวสิกแล้วก็พี่เหมียวแล้วก็คุณแม่นกนะคะแล้วก็ทางสน.คลองตันเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการที่เราจะนำรถทัวร์ไปจอดรถรอคนไข้พรุ่งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะวันนี้เราจะเดินทางกันประมาณ 15 นาฬิกาโดยประมาณนะคะก็ค่อยๆไปพี่น้องมื้ออื่นเช้าเขาจะเสด็จปฏิบัติภารกิจรับคนไข้นะคะเราก็จะไปนอนอยู่เลาะๆกรุงเทพนะคะ กำลังจะขึ้นรถกันแล้ว ผู้โดยสารขึ้นรถค่ะผู้โดยสาร ค่ะตอนนี้ขบวนว42หรือขบวนรถของเราก็ถึงปั๊มปตท.พยัคฆภูมิพิสัยแล้วนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องว่าเป็นน้ำมันเครื่องรถพี่น้องน้ำมันเครื่องคน นะคะตอนนี้เรามาด้วยกัน3คันด้วยกันนะคะรถทัวร์1คันแล้วก็รถตู้พยาบาล1คันแล้วก็ตู้โดยสาร1คันนะคะกำลังมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อไปรับพี่น้องของเรากลับมารักษาตัวที่บ้านในวันพรุ่งนี้นะคะ ตามนัดได้พี่น้องนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะกลับบ้านนะคะให้โทรศัพท์เบอร์นี้เด้อ 080 333 9838 นะคะหน่วยกู้ภัยฮุก31จังหวัดยโสธรนะคะท่านที่มีผลยืนยันว่าติดเชื้อแล้วเท่านั้นนะคะท่านมีผลยืนยันว่าติดเชื้อโควิด -19 แล้วรับรองจากโรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อเตียงที่โรงพยาบาลตามภูมิลำเนาของท่านแล้วยืนยันการมีเตียงแล้วโทรมานะคะเราจะพาทุกท่านกลับมาในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ผู้ใดบ่ทันมีรถกลับมานะคะมีผลแล้วเรียบร้อยมีผลรับรองตรวจแล้วเรียบร้อยนะคะให้ฝากโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรถเต็มก่อนนะคะ ด้วยความยากลำบากนะคะพี่น้องคะรถเราอยู่คันแรกเลยนะคะส่วนรถทัวร์เฉพาะกิจ รับผู้ป่วยโควิด -19 อยู่คันที่2ส่วนรถตู้อีกคันหนึ่งปิดท้ายขบวนอยู่คันที่3นะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก อยู่แถวแถวจะเข้าอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องตอนนี้เฮามา request ในประเด็น ส่วนตัวของข่อยก่อนเนาะนะคะเมื่อนี้อาจสิได้เห็นแต่เช้าๆแล้วว่า มีประเด็นดราม่าขึ้นว่ามีบุคคลคนหนึ่งนะคะบุคคลคนหนึ่งเข้ามาเม่นต่อว่าแคทมี่แล้วก็ทีม ในไลฟ์สด แคทมี่ประมาณ3 มื้อก่อนที่ไลฟ์บอกว่ากำลังไปรับคนไข้อยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ กะเดี๋ยวมาเม่นต่อว่าประมาณว่าคิดดีแล้วเหรอ คิดว่าตัวเองทำถูกแล้วเหรอไปหารับคนไข้จากกรุงเทพแล้วเอามาแพร่เชื้อที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะ ก็เลยได้เป็นข้อพิพาทแคทมี่กะศูนย์ข่อยกะศูนย์ตื่นขึ้นมาก็เห็นโหลดพี่น้องข่อยก็เลยแคปหน้าจอ ประกาศตามหาว่าผู้นี้คือผู้ใดคะโปรดแสดงตัวแล้วก็โทรหาข่อยขอเคลียร์ด่วน เนี่ยก็เลยตอนบ่าย ก็เลย ได้ไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.อำเภอพนมไพรนะคะ เพื่อว่า เกิดหยังขึ้นในอนาคตมาเพราะว่าแคทมี่บ่ได้มีศัตรูกับใครที่ใด ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ ลงบันทึกไว้ นะคะประมาณว่าเขาประมาณว่า คือคันเป็นสมัยตะกี้เนาะพี่น้องคันเป็นสมัยตะกี้สมัยโบราณก็คือขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ห้วย ปรับไหมปากกันพุ่นแล้ว นะคะมันหลายเรื่อง เพราะว่า ข้อความที่เราเมนประเด็นมันสื่อได้หลายอย่างคือหนึ่งคุณ พูด มันบ่ให้เกียรติทีมบ่ให้เกียรติ วิชาชีพ แล้วก็ด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยความมีเมตตาธรรมของคุณมันบ่มีเลย ในเนื้อหาที่เม่น ที่เพิ่นเม่นนั่นเนาะคือว่าจะไปช่วยมาทำไม ประมาณว่าคิดดีแล้วบ่คิดถึงแล้วบ่สิไปซอยมันเฮ็ดหยังเอากลับมาบ้านเอาคนในกรุงเทพกลับมาแล้วมาแพร่เชื้อโควิดให้นำคนนำบ้านติซึ่งมันเป็น คำพูดที่มนุษย์จิตใจคับแคบแล้วก็เห็นแก่ตัวนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮาเฮ็ดงานตรงนี้คนส่วนมาก กะเห็นดีเห็นงามนำเฮา แต่ว่าเราก็บ่ผิดที่เราคิดต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหรียญสองด้านมีเสมอพี่น้องเฮายอมรับว่าเฮาเป็นคนของประชาชนเฮาเป็น บุคคลตรงนี้แต่ว่าการคิดต่าง ของเรานั่นมันเจียกะโหลกไปขัดกับความคิดของคนอื่นแล้วก็เราผิดตรงที่เรามาเม่น ในสถานที่ของเฮาแล้วเฮากำลังปฏิบัติหน้าที่ซึ่งงานที่เราทำตอนนี้มันไม่ใช่งานแค่ระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือระดับภูมิภาคมันเป็นงานระดับประเทศเด้พี่น้อง เพราะว่าสื่อทุกช่องตอนนี้ว่าสัมภาษณ์ข่อยแตกสวดๆเลยเขาก็งงคือกัน คือมันข่าวมันตีไปแล้ว แล้วเฮาก็เฮ็ดงานกันเป็นทีม แล้วก็ซอยคนไข้มาแล้วหลายร้อยคนที่เขานอนรอความตายนอนรอเตียงนอนรอคอยความหวังอยู่กรุงเทพซึ่งมันบ่มีเตียงซึ่งคุณหมอคุณแพทย์คุณพยาบาลคุณโรงพยาบาลก็บ่ได้ผิดเพราะว่ามันรับบ่ได้อีกแล้วมันหลายจนมันล้นในเขตกรุงเทพมันก็ต้องผลักดันออกมาต่างจังหวัด ซึ่งถ้าผู้ทุกข์อีหลีผู้เพิ่นบ่มีอีหลีซุ่มลากหญ้าซุ่มอีหยังจังสิ เพิ่นใส่แรงงานน่ะ ซึ่งแคมป์คนงานปิดซึ่งโรงงานปิดเพิ่นก็บ่ได้มีเงินถุงเงินถังพอสิมาเช่ารถ ambulance 15,000 บาท 20,000 บาทเช่ากลับมาบ้านได้พี่น้อง ในเมื่อรถบขส.หมอชิตก็บ่แล่น รถตู้ขึ้นลงกรุงเทพก็บ่แล่นถ้าเขาติดเชื้อมาเขาสิเมียจังใด รถส่วนตัวเขาก็บ่มี โรงพยาบาลก็บ่มีหม่องให้ปัว เตียงก็เต็มแล้วเขาต้องนอนรอความตายในห้องนอนหรือจิตสำนึกมนุษย์เฮามันก็ต้องมีกลุ่มคนอาสาก็ก่อตั้งกันขึ้นมาเพื่อที่สิรับพี่น้องกลับมารักษาบ้านบ่อยากปล่อยให้กันตายเว้าซื่อๆตุข่อยเฮ็ดมื้อนี้คนไข้ก็บ่ได้เสียเงินจักบาทเลี้ยงข้าวพร้อมเลี้ยงน้ำพร้อมเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์ก็ได้มาจากญาติพี่น้องกัลยาณมิตรที่ลงขันซอยกัน250 บาท300แล้วแต่แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนค่ากับข้าวค่าน้ำมันสมทบอีก รถนี่เพิ่นก็ให้ยืมซึ่งก็เช่าในราคาที่ถูกต่างหาพร้อม ถ้าเช่ารถทัวร์เป็นคันบางเมียก็บ่มื้อละ 15,000 เป็นอย่างต่ำนั่น แต่ว่าเติมน้ำมันนี่ก็บ่ได้ขอปตท.เพราะว่าเขาคิดเงินอีหลีเติม 10,000 ก็คือ 10,000 นะคะ กะอยากจะบอกตรงนี้ว่าการทำงานตรงนี้บ่แม่นว่าคิดสิเฮ็ดก็เฮ็ดได้พี่น้องมันต้องใจมาก่อนก่อนอื่น ต้องมาจากใจหัวใจแล้วก็ความเสียสละซ้ำใดบ่ได้บอกว่าเจ้าของเป็นนางฟ้านางสวรรค์อันดีเลิศประเสริฐศรีมาจากโลกใบใดแต่ว่าพี่น้องให้คิดเบิ่งเลิกๆการที่ข่อยมาเฮ็ดงานจุดนี้ข่อยก็ซ้ำพลีชีวิตล่ะไปเพราะว่าถ้าพลาดนิดเดียวตอนสวมชุดจริงบ่เท่าใดแต่ว่าตอนถอดชุดเมื่อสัมผัสเมื่อ รับคนไข้แล้วตอนถอดชุดนี่ถ้าคุณถอดพลาดแม้แต่ชิ้นเดียวถอดพลาดแม้แต่นิดเดียวก็คือหมายถึงชีวิตคุณเลยแล้วก็โปรดเข้าใจในโตข่อยว่าข่อยมาเฮ็ดงานจุดนี้คือข่อยบ่ได้ห่วงหยังนั่นแหละลำพังข่อยเพราะว่าลูกผัวข่อยบ่มี ข่อยบ่มีครอบครัวข่อยบ่มีผัวข่อยบ่มีลูกบ่มีหยังที่จะต้องห่วงแล้ว คันเว้าถึงพ่อถึงแม่แม่นข่อยตายไปแล้วก็มีน้องอยู่ คันเว้าเรื่องทรัพย์สินสมบัติพัสถาน ข่อยอยู่โตคนเดียวแม่นข่อยตายไปข่อยก็ยกให้หลาน ก็ต้องเข้าใจในจุดนี้หนึ่งพ่อแม่ข่อยนะพ่อแม่ข่อยคันข่อยตายไปถ้าข่อยเป็นหยังไปคือเขาเสียสละลูกแล้วเด้ เขาเสียสละข่อยละเด้ เพราะว่าข่อยเป็นลูกคนใหญ่คันข่อยมาเฮ็ดงานตรงนี้เพื่อส่วนร่วมข่อยเสี่ยงค่ะข่อยติดโควิดจนขณะถึงข่อยต้องเสียชีวิตไปคือพ่อแม่ข่อยก็ได้เสียสละชีวิตลูกเขาคือกันข่อยเป็นลูกสาวคนใหญ่เด้พี่น้อง ก็ให้มองมุมดีๆบ่แม่นว่าสิมองแตะมุมแบบ เอามาทำไมกลับมาทำไมทำเฮ็ดหยังสางหาสิแตกหยังรับคนไข้กลับมาเฮ็ดหยังมาให้ติดโรคติดภัย แก่พี่น้องบ้านเจ้าของปันคิดไปจังสั้น คุณไม่ผิดค่ะที่คุณคิดต่างแต่ว่าคุณผิดตรงที่คุณมาแสดงความคิดเห็นณตอนนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และก็เกี่ยวพันกับชีวิตเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกชีวิตเพื่อนมนุษย์ร่วมบ้านเกิดเมืองนอนของคุณเอง ถ้าเกิดกับคุณญาติคุณลูกคุณหรือว่าพี่น้องคุณคุณจะต้องการให้เราไปรับค่ะ คุณจะบอกว่าแบบนี้ นะคะโปรดในเห็นใจกันโปรดมองโลกให้มันกว้างๆใหญ่แล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ โอเคขอบอกว่าอย่างหลายพี่น้องอัปเดตเรื่องราวให้พี่น้องฟังประมาณนี้แล้วก็มื้ออื่นขอสิปฏิบัติภารกิจต่อรับคนไข้กลับบ้านจำนวน50คน นะคะมื้ออื่นเช้าสิตะเวนรับ แล้วก็ นาริตะไลฟ์รอบที่15นี้ฝากด้วยนะคะนาริตะไลฟ์ของคุณแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นาริตะไลฟ์รอบที่15นี้ฝากด้วยนะคะคุณแพรวพราวบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วมอบให้แก่มูลนิธิของแคทมอบให้แก่หน่วยงานที่ไปรับส่งคนไข้กลับมาบ้าน หมู่หนูก็คือหมู่หนู ขอบคุณหลายๆนะคะจังไหนหมู่หนูก็บ่ถิ่มหนูมองตาก็หูใจนะคะในส่วนที่ดี หมู่ยังดีนำกันคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงขอบคุณณจุดนี้คือหนูบ่เคยเอ่ยปากขอนั่งกะ แนมตากับหูใจพี่น้อง นะคะนาริตะไลฟ์รอบที่15นี้ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋ว เอาบุญนำกันพี่น้องหนูเฮ็ดงานให้เห็นอีหลีหนูบ่ได้เอาเงินไปใส่ หนูเฮ็ดงานให้หมู่เจ้าเห็นอีหลีว่าหนูเฮ็ดจังได เงินทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบได้พี่น้องบิลมีสุบิล ซื้อข้าวซื้อน้ำ บ่มีบิลตั้งแต่ซื้อลูกชิ้นกินนำทาง น้ำมันหลอกน้ำมันรถเบิ่งได้ค่าใช้จ่ายจังไดก็บ่พอพี่น้องน้ำมันก็ เทื่อละหมื่นน้ำมันรถทัวร์บ่ได้เติมเทื่อละ 3,000 ขอยเว้าซื่อๆซะมีหยังสอบถามได้ผู้ใดข้องใจอีหยังเม้นมาถามได้นะคะพี่น้องนะคะแคทมีเป็นคนเฮ็ดงานอีหลีซึ่งณจุดนี้แพรวพราวก็รู้บ่ซั่นหมู่หนูบ่ซอยหนูบ่สนับสนุนหนูนะคะหนูก็เป็นคนชัดเจนคนหนึ่งคือกันมีหยังถามได้ แล้วก็ฝากด้วยนะคะจริงๆฝากนาริตะไลฟ์รอบที่15ด้วยรายได้ส่วนหนึ่งหักค่าใช้จ่ายนำมามอบเป็นค่าน้ำมันค่าบำรุง เพื่อสิเติมน้ำมันพาพี่น้องอีสานบ้านเฮากลับมารักษาตัวอยู่บ้านซอยเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนำกันเอาบุญนำกันค่ะพี่น้องขาฝากสนับสนุนแสงทองฟินแลนด์เหมือนเดิมไม่ว่าจะมีอุปสรรคขนาดไหนบ่ว่าสิมีเรื่องราวอีหยังเข้ามาเฮายังกอดกันแน่นและก็ผ่านกันไปได้เสมอเรื่องที่แล้วมาให้แล้วไปอโหสิกรรมให้กันนะคะพี่น้องตอนนี้หนูบ่ได้มีเวลาที่จะไป request อยู่ในวงแห้งคักเพราะว่าหนูปลีกตัวออกมาเฮ็ดงานอาสางานการกุศลเพื่อส่วนร่วมอยู่ แล้วก็แจ้งเลยว่านาริตะไลฟ์รอบที่15นี้แคทไม่ได้ไปนะคะแคทมี่ไม่ได้ไปแต่กะ เพราะว่าความเหมาะสมนะพี่น้องคือหลายๆอย่างหนูก็ได้คุยกับคุณแพ้วแล้วคือบ่ได้อิหยังกันก็คือว่าแพ้วพราวฉันควรบ่ไปดีเนาะฉันควรบ่ไปดีกว่าเพราะว่าแคทมี่ก็เฮ็ดงานเสี่ยง กับโรคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาไปติดแพ้วไปติดบิ๊กไปติดผู้ใดล่ะน้องก็ยังน้อยอยู่มันสิยากกะเลยแค่ก็บอกแพ้วว่าก็บ่ไปด้วยแพ้วก็ว่าเจ้าก็บ่ต้องมาดอกเจ้าก็เฮ็ดงานตรงนั้นเพื่อส่วนร่วมไปเดี๋ยว ค่าโตหรือว่าค่าขนมอิหยังจังไดข้อยก็สิโอนไป support ให้เจ้าซึ่งตรงนี้ข้อยก็ขอบพระคุณหมู่หลายๆนะคะที่บ่ถิ่มบ่ปาข่อยเพราะว่านางก็เข้าใจในส่วนหนึ่งคือข่อยมาเฮ็ดงานอาสาตรงนี้ในเมื่อข่อยเฮ็ดงานเสี่ยงข่อยกลับไปไลฟ์สดนำหมู่บ่ได้อยู่แล้วซึ่งรายได้ตรงนั้นที่ไลฟ์สดข่อยก็หายไปในพริบตาอยู่แล้วซึ่งนางก็เข้าใจว่าข่อยต้องกินต้องใช้ซึ่งหมู่ก็บ่เคยถิ่มบ่เคยปานะคะอันนี้ก็ขอบพระคุณคุณแพ้วพราวนำเนาะโอเคนะคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กระจ่างแจ้งแดงแจ๊แก่ใจเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ค่ะเดินทางปลอดภัยสุผู้สุคนผู้ที่กำลังเดินทางผู้ที่กำลังนอนอยู่ก็นอนหลับฝันดีปลอดภัยจากโรคร้ายดูแลตัวของฮักเจ้าของสุคนผู้ใดมีปัญหาทักมาผู้ใดเดือดร้อนทักมาพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ